ดาราสาวรุ่นใหญ่ ฟาดเพจปลอมแรง หลังลงข่าวตกอับไม่มีงาน นักแสดงมากฝีมือ ทราย เจริญปุระ โดนพิษเพจปลอมเล่นงานจังๆ กับเพจแหม่มโพธิ์ดำ ปลอม ลงข่าวว่าโดนวงการแบนไม่มีใครจ้างงาน ต้องเปิดคาเฟ่เลี้ยงชีพตัวเอง พร้อมทั้งบอกว่าไม่รู้จะโกรธอะไรก่อน ระหว่างเนื้อหาข่าวที่ว่าตอนนี้ไม่มี ทั้ง ทั้งที่เพิ่งมีซีรีส์จบไปและกำลังมีอีกเรื่องที่ถ่ายทำอยู่ หรือภาพที่เอามาใช้ในรูปเฟซบุ๊กและไอจีก็มีเยอะแยะ ทำไมถึงไม่อัปเดตรูปแล้วเพจนี้เป็นเพจปลอม แต่มีคนตามเยอะมาก เมื่อไหร่จะหายไปสักที มีแฟนๆเข้ามาคอมเมนต์ให้กำลังใจกับสาวทรายกันมากมาย